ในช่วงฤดูฝน กับท้องทะเล และฟ้าที่เป็นสีเทา เสื้อผ้าและกล้องถ่ายรูป ถูกเก็บลงในเป้ใบเก่า เพื่อพร้อมจะเริ่มออกเดินทางอีกครั้ง ขอต้อนรับท่านผู้ชมเดินทางเข้าสู่เกาะสิเหร่ เกาะสิเหร่ที่หลายๆคนรู้จักกันคือจุดชมลิง ตั้งอยู่บริเวณถนนเทพประทานหมู่1บ้านเกาะสิเหร่ ตำบลรัศดา อำเภอเมือง จังหวัดภูเก็ต แต่วันนี้ผมไม่ได้พามาดูลิงนะครับ เดี๋ยวจะพาไปแหล่งท่องเที่ยวแห่งใหม่ แบบชิลๆสำหรับสายคาเฟ่ที่แวะมาเที่ยวพักผ่อนหย่อนใจได้ ช่วงวันหยุดสุดสัปดาห์ในภูเก็ตไม่ควรพลาด Starbucks Sinae Phuket จริงๆก็เป็นร้านกาแฟที่ทุกคนรู้จักกันดี แต่ที่พิเศษก็คือเขาอยู่บนยอดเขา ใช่แล้วครับ และนี่คือพาหนะที่จะนำเราไปยังร้านกาแฟที่ว่า ขั้นตอนการเดินทางขึ้นไปจิบกาแฟบนยอดเขาจำเป็นต้องใช้รถเดินทางของทางร้านที่เตรียมไว้ ขั้นตอนแรกต้องซื้อคูปองเพื่อการจองคิวรถคนละ 100 บาท และสามารถนำคูปองที่ซื้อไปแลกซื้อเครื่องดื่มและอาหารที่ร้านข้างบนได้ ความสนุกของ Starbucks ภูเก็ตเปิดใหม่แห่งนี้คือ การนั่งรถกอล์ฟขึ้นมาบนภูเขา เรียกได้เลยว่าอึ้งทึ่งเสียวเลยครับ เพราะตัวร้าน Starbucks เองเปิดบนเขาของโรงแรมสิเหร่ หรือ Sinae Phuket Luxury Hotel ที่หลายๆคนรู้จักกัน ซึ่งระหว่างเดินทางไปร้าน Starbucks ด้านบน ด้วยรถกอล์ฟหรือรถสองแถวที่ทางร้านได้เตรียมไว้ เราจะได้เห็นบรรยากาศสุดสวยงามอลังการเรียบหรูและดูแพง ของโรงแรมอีกด้วย และใช้เวลาเพียงไม่นาน โดยประมาณ 10 นาที เราก็ถึงยอดเขาที่มีความชิลแล้ว และแน่นอนที่สุดครับ จุดที่ผมยืนอยู่นี้คือร้านกาแฟ Starbucks ที่อยู่บนเนินเขาบนเกาะสิเหร่ บรรยากาศโดยรอบวันนี้ไม่มีแดด มีแต่ลมแรงมาก และรอบๆร้านกาแฟยังแสดงผลงานศิลปะให้เราได้ชื่นชมกันได้อีก เรียกว่าเป็นแกลเลอรี่ขนาดย่อมๆเลยก็ได้ ด้วยความรู้สึกขณะยืนอยู่นี้ นอกจากร้านกาแฟที่มีคุณภาพดี แล้วยังมีอาหารหลายหลากชนิดเตรียมไว้ให้บริการสำหรับนักท่องเที่ยว และยังมีกิจกรรมมากมาย โดยเฉพาะมีคอนเสิร์ตของศิลปินดังมากมาย ลองติดตามหาข้อมูลดูนะครับ ส่วนผมตอนนี้ต้องหาน้ำตาลและคาเฟอีนเข้าร่างกายสักหน่อยแล้ว เพื่อเพิ่มเติมสีสันความสนุกของวันนี้ ร้อยพันเรื่องราวบนท้องถนนของนักเดินทาง ภายใต้การเรียนรู้ที่ไม่มีวันสิ้นสุด ผมออกเดินทางเพื่อค้นหาประสบการณ์ เพื่อจะบอกกับตัวเองได้ว่าชีวิตนี้ใช้คุ้มค่าแล้ว ช่วงเวลาที่พิเศษสุดคงไม่ใช่ช่วงเวลาที่เราเพียบพร้อมเสมอ และช่วงเวลาที่สวยงามที่สุดอาจจะหลุดลอยไป ถ้าเราไม่เลือกที่จะหยุดเดิน และสัมผัสช่วงเวลานั้นโดยตรง เพื่อเรียนรู้เส้นชัยที่แท้จริงของชีวิต ว่าแท้จริงคุณต้องการเส้นชัยตามแบบฉบับของสังคม หรือคุณต้องการเป็นเส้นชัยให้กับชีวิตของตัวเอง คงจะมีหลากหลายความประทับใจ ที่เรามักจะจำกัดความให้กับสถานที่แห่งนั้น ซึ่งการได้อยู่อย่างสงบกับตัวเอง คงจะเป็นสิ่งหนึ่ง ที่ผมจะบันทึกความทรงจำไว้ในสถานที่แห่งนี้ พร้อมกับกาแฟแก้วโปรด
I see through you, friend, like a window frame. You're not as polished anymore. I see all the cracks and the way you act, all your colors are gone. And if you walk alone, the road will feel so long. You'll be blowing in the wind. But
กับการเดินทางที่ยากลำบากในบางช่วงที่ผ่านพ้นไปได้ จนได้มายืนอยู่บนยอดของทิวทัศน์ที่ตั้งเป้า ณ ตำแหน่งที่ทำให้เราเห็นจุดกำเนิดของสายฝนในระยะไกล ที่เป็นสายฝนโปรยปรายอยู่ในท้องทะเล และท้ายที่สุดเมื่อสายฝนผ่านพ้นไป ผลัดเปลี่ยนแสงอาทิตย์ที่สาดแสงลงมากระทบร่างกายเราอีกครั้ง ฟ้าหลังฝนก็เฉลยทุกอย่างให้เราได้รู้ว่า ไม่มีสิ่งใดในทิวทัศน์ที่จะทำให้การเดินทางมีความหมาย ถ้าเราไม่รู้ที่มาของสิ่งนั้น หลาย ๆ ความรู้สึกที่ผ่านพ้นเข้ามา ขีดจำกัดเดียวของคุณคือหัวใจเท่านั้น ผมเดินเท้าอยู่ริมหาดเกาะสิเหร่กว่า 5 กิโล นี่คงเป็นอีกหนึ่งมุมของจังหวัดภูเก็ต ที่ผมนั้นควรจะได้เห็นและเก็บลงไปได้อีกหนึ่งหน้า ในหนังสือความทรงจำของตัวเอง การเดินทางมายังสถานที่ต่างๆ นอกจากจะได้รู้จักสถานที่แห่งนั้น และยังได้รู้จักมิตรภาพจากเพื่อนร่วมทาง ผมยังหาจิ๊กซอว์ต่างๆ ที่ถูกซ่อนไว้ในสถานที่แห่งนี้ เป็นจิ๊กซอว์ที่ทำให้ผมรู้ว่า มิตรภาพของเพื่อนร่วมทางที่ไม่เคยรู้จักกันมาก่อน และในสถานที่แห่งนี้ ยังมีจิ๊กซอว์มากพอที่จะสร้างความทรงจำให้กับนักเดินทางอย่างคุณเสมอ